ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่ง กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้ฝากมาแนวทางสองตัวบนล่าง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งห้าเก้า ห้าหกห้าห้า เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด ก็ฝากมารวมสิบสองคู่บนล่าง ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เลย ชุดเต็มสองตัวบนนะ เจ้าแก่เจ้าขี่ฝากมาแปดหก แปดห้าแปดสี่เก้าหกเก้าห้าเก้าสี่ ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สี่ ก็ฝากมารวม เก้าคู่ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เอ้ย เอกชัยฝากมาหกเจ็ด เป็นแนวทางวิ่งบอลอ เป็นแนวทางวิ่งบนล่าง ฝากมาหกกับเจ็ดนะ ต่อไปครับเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาคู่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหกหก หกเจ็ด ต่อมาเลยสามตัวชุดเต็ม เจ้าเก้เจ้าคีก็ฝากมาเจ็ดหกแปด เจ็ดห้าแปด เจ็ดสี่แปด เจ็ดหกเก้า เจ็ดห้าเก้า เจ็ดสี่เก้า เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ ต่อมาเจ้านี้เลยฝากมาครับนะ เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ศูนย์สองล่างสี่แปด ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาวินศูนย์สอง สามห้าหก และก็แนวทางสามตัวสามสองห้า สามหกห้า สามสองศูนย์ ฝากมาคู่สองห้า หกห้า สองศูนย์ ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เลย เจ้านี้เอกชัยฝากมา ฝากมาห้าหกห้าหก อดีตที่แล้วก็ฝากมาห้าหก แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าหก ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเช่นกันต่อไปครับ เจ้านี้ชุดเดียวบน แปด หกหนึ่ง หนึ่งหกแปด แปดหกหนึ่ง หนึ่งหกแปด การสองหกหนึ่ง การสองหกหนึ่ง ต่อมาเจ้านี้เลย เจ้าคีเจ้าเก้ ฝากมา Runup ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้ว ฝากมาสามสอง สามสองก็ผ่านสอง ตัวขีดเส้นใต้ หลุดแต่ตัวรองผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเจ็ดแปดเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ ฝากมาคู่ล่าง ฝากมาครบหนึ่งสองหกเจ็ดเก้าสรุปแล้วผ่าน ผ่านหกผ่านเจ็ด ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วในทันใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา คู่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามแปด สามเก้าเก้าเจ็ด แปดห้าห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าห้า เจ้ากลมเกนุษเนาะ ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมาอดีตเก่าที่แล้วฝากมาแปดหนึ่งตัว สามบวกห้าก็ได้แปดเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็ แบ่งปันมาอีกแล้วครับนะ ตัวใดเดี๋ยวเราไปดู ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา เจ็ดตัวเดียวฝากมาเจ็ดตัวเดียว ฝากมาเจ็ดตัวเดียวนะ ก็คือแนวทางรอสอนอร้อยสิบหน่วย ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่าน สิบหน่วยล่างนะ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง ฝากมาสองตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วหกเก้า ผ่านหก สิบล่าง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดหนึ่ง ต่อมาเลยเจ้านี้หลักร้อยฝากมาห้ากับแปด คู่เก้าสองศูนย์สี่หกแปดสามเก้าหนึ่งสามเจ็ดห้า และก็คู่ล่างแปดห้าเจ็ดห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ก็ฝากมารวมหลายชุดนะ ไปต่อกันเลยเจ้านี้ กัปตันกัปตันนะแนวทาง หลักร้อยสิบนะ ฝากมาสองสูตรชูนนะ สองสูตรชูน ชูนสอง รองสี่แปด
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย